ไว้รอบ
ว่ายสวยมาก
ไอ้นี่ อ่ะ เออ
เอ อ ไว้ครอบครัวพวกคุณได้เอ็นดูลูก
เออ
นี่นี่นี่ไว้นี่ไว้นี่
ไว้ออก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 
ต้องรับไหว้น้องหรือเปล่าน้องไหว้เราต้องรับไหว้น้องหรือเปล่า
ครับ
เราเล่นอะไรกันวะ เป็นยังไงบ้างคะวันนี้มาร่วมงานที่เกี่ยวกับไทยๆเลย
ครับ ครับก็
หนุ่มไทยบ้านของเราเป็นยังไง
จริงๆวันนี้ดีใจมากๆที่ได้มาที่ SiamCenter อีกครั้งหนึ่งแล้วก็วันนี้มาในคอนเซ็ปต์ The Thai Culture Capital ซึ่งทาง SiamCenter แบบอยากให้ทุกคนได้เห็นว่าที่เนี่ยมันเป็นศูนย์รวม อีกศูนย์รวมหนึ่งที่มีความเป็นไทยแบบเยอะมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบอาหาร แม้แต่เสื้อผ้าที่เราใส่ที่เป็นจากดีไซเนอร์ของไทยรวมไว้ที่นี่หมดแล้วอะไรแบบนี้ก็ดีใจมากที่เป็นส่วนหนึ่งในการตอกย้ำว่าเฮ้ยที่นี่เป็นศูนย์รวมของความเป็นไทยจริงๆครับ
จริงเหรอคะลูก
ก็จริงๆดีใจที่ทาง SiamCenter แบบ เลือกพวกเรามาเนาะเพราะว่าส่วนหนึ่งพวกเราก็พยายามพูดมาเสมอว่า
ครับ
เขมจิราก็อยากเป็นอีกหนึ่ง unit ที่ช่วยผลักดันเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์อะไรเงี้ยแล้วพอมันอยู่ที่นี่เนาะมันรู้สึกว่ามันถูกที่ถูกทางกับคอนเซ็ปต์แบบว่า The Thai Cultural Capital คือศูนย์รวมความเป็นไทย
ครับ
ด้วยความที่แบบ เนาะช่วงนี้มันเป็นอะไรหลายอย่างที่เราอยากจะส่งเสริมแล้วก็ผลักดันให้ซอฟต์พาวเวอร์ไทยมันแบบ ไปสู่ระดับโลกแล้วก็ทำให้ คนที่เป็นวัยรุ่นเนี่ยขยับเข้าใกล้ความเป็นไทยมากขึ้นก็เลยรู้สึกว่าดีใจครับที่วันนี้เป็นพวกเราสองคนอยู่ที่นี่
หนุ่มไทยนี่แล้วไทยดีนะคะ
คนไทยเหรอครับ
ไทยบ้านแบบนี้ดีไหม เราบอกข้อดีที่ว่าอะไรแบบอะไรที่มันเป็นไทยที่ดีบ้าง
ดีครับ
พ่อครูไงฮะ
ไทยบ้านเหรอฮะ
พ่อครูนี่ไทยบ้านแน่นอน
ไทยบ้านนี่ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ไหม
เออ
ก็ถือว่าเป็น soft นะ
อาจจะเป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์
หนึ่งใน soft
ก็ช่วงนี้ก็เรียกว่า พวกเราก็ส่งออกซอฟต์พาวเวอร์ก็คือหนุ่มไทยบ้านคนหนึ่ง
อ่า
ที่ มีเวทมนต์คาถา เธอมีมนต์ใด ถึงมัดใจคนทั้งประเทศนะครับก็ดีใจมากๆที่ เก็บเวลาทำได้
ครับ
พ่อครูทำได้
ครับผม
เป็นยังไงบ้างคะกระแส โอ้โห แรงมากนะคะ3 EP ค่ะ
ครับผมก็ แรงมากๆเลยเกินแบบเกินฝันมากๆเรียกว่าแบบ คือตอนแรกที่เรา คุยกันไว้แบบ EP แรกอ่ะอย่างน้อยแบบเราช่วยกันกับพี่ๆทุกคนกับแบบพี่ๆในพี่ๆโอโอพี่สิทธิ์ผลอะไรแบบนี้รวมถึงพี่ๆแฟนนิยายก็ คิดว่าแบบน่าจะประมาณ 5-6 แสนอะไรแบบนี้ก็เต็มที่แบบเกินเป้าเราแล้วอะไรแบบนี้แต่พอมันข้ามล้านมา พอ EP 2มาก็ข้ามอีก EP 3นี่คือ peak ไปเลยอะไรแบบเนี้ยก็รู้สึก ยินดีแล้วก็ขอบคุณมาก ๆ เลยที่พี่ๆทุกคนให้การ support พี่ๆแบบสื่อทุกคนรวมถึงพี่ๆเด็กข้างนอกด้วยข้างนอกชอบด้วยก็ขอบคุณมาก ๆ เลยครับ ใช่
จริงนะคะพอล่าสุดเมื่อวันก่อน ก็คือแห่รอบที่นี่มาแล้ว
ครับก็ ต้องขอบคุณนะครับแฟนๆทุกคนเลยที่ให้การ support เขมจิราต้องรอดดีมากเลยเนาะ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญเลยคือ แม้ว่าเราจะ on ไปแค่3 EP อะไรเงี้ยเราก็ได้รับการบอกต่อแล้วก็ช่วยแบบ PR ในหลาย ๆ ทางทั้งแบบการตัดคลิป การคิดคอนเทนต์ขึ้นมาทำให้มันแบบ mass แล้วก็ mass ต่ออีกอะไรครับรวมถึงแบบพี่ๆสื่อที่แบบลงข่าวให้พวกเราตลอดว่า EP 1 on แล้วนะ EP 2 on แล้วนะ หรือว่าสถิติต่างๆ ที่พี่ๆทำข่าวให้คือพวกเราขอบคุณพี่ๆสื่อทุกสำนักเลยนะครับที่
ครับ
เอ็นดู Keng-Namping แล้วก็เอ็นดูในเขมจิราต้องรอดนะครับ ก็รู้สึกว่าภูมิใจที่ตอนนี้พวกเราคนไทยหลาย ๆ คนเหมือนกับ เนาะ
ครับ
เหมือนกับหายกับความเป็นไทยความเป็นอีสานบางอย่างที่
ใช่ใช่
บางคนเกิดมาอาจจะไม่ฟังเพลงอีสานเลย แต่พอรู้เรื่องนี้แล้วอย่างน้อยคือแค่คุณได้เปิด title ดูอ่ะคุณก็ได้ฟังแบบบทสวดที่มันเป็นบทสวดอีสานแล้วอะไรเงี้ย มันคือเป็นอะไรอย่างนี้แหละที่เรารู้สึกว่ามันจะค่อยๆลดระยะห่างของคนในสังคมกับเรื่องของวัฒนธรรมที่มันอาจจะดูไม่ได้เข้ากับวัยรุ่น ไม่ได้เข้ากับคนยุคปัจจุบันแต่จริงๆแล้วอ่ะมันมีรากฐานของความเป็นมนุษย์ที่เราต่างเข้าใจในวัฒนธรรมนั้นอยู่แล้วอยู่แค่ว่าเราจะย่อยมันให้เข้าใจง่ายได้ยังไง แล้วก็ส่งมาถึงคนรุ่นใหม่ได้ยังไง
เล่าบรรยากาศวันนั้นให้ฟังหน่อยตอนขบวนแห่
โอ้โ
ครับ
ว่าสีสัน
ห
คนเยอะ
เต็มสยามเลย
โอ้โห
เยอะเยอะเยอะมากๆครับ ตลอดทางที่แบบเราขึ้นเริ่มขบวนไปอ่ะพี่ๆแบบมารอแบบให้กำลังใจกันเยอะมาก ก็คือเราวนไปถึง วนเขาเรียกว่าวนอะไรเป็นวงกลมเลยอ่ะ ใช่วนเป็นวงกลมเลยแล้ว ก็มาจบ ใช่ก็พี่ๆก็ยังแบบ ยังรออยู่กันแบบตลอดทางเลยอะไรก็ขอบคุณ
เราเห็นภาพไหมว่าคือแบบว่าคนแบบแน่นสยามมาก
ใช่ก็คือตอนที่เราเห็นนะเราเห็นแค่ด้านเดียวฮะหมายถึงว่าเราเห็นแค่มิติเดียวก็คือด้าน
ยังเห็นเท่านี้
เห็นเท่านี้มีพี่ๆข้างหน้าแล้วก็มี
ใช่
พี่ๆข้างๆแล้วก็ข้างหลังที่แบบโบกมือให้กันอะไรแบบเนี้ยแต่เราไม่ได้เห็นอีกมุมหนึ่งที่แบบเป็นมุม top ออกมา
เพิ่งมาเห็นในคลิป
เพิ่งมาเห็นในคลิปแบบโอ้โหก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆนะครับใช่ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆเลยก็
ใช่
ไม่ได้ทักทายใครหรือว่าไม่ได้ไป่แบบโบกมือให้พี่ๆคนไหนก็ขอโทษด้วยนะครับผม
ใช่ใช ใช่ครับบางมุมไปไม่ถึงจริงๆแล้วก็
ใช่บางมุมเข้าไปไม่ถึง
ไม่ได้ทักเกินใช่ไหมไม่ได้ทักเกิน
ไม่เพราะว่ามันมี
เกิน
ไม่เกินเกินหรือเกิน
สรุปแล้วคือพี่เก่งทักใครทุกคนค่ะ
มีมนุษย์อยู่จริงๆครับบนสะพานลอย
ทัก มีพี่ๆเขาอยู่จริงประมาณ5 คน ใช่
มีมนุษย์อยู่จริงๆครับทุกคน
ทำไมอ่ะ
เราเห็นห้าคนเหมือนพี่ไหมลูก
เห็นกี่คนอ่ะ
จำจำนวนไม่ได้เพราะว่าตอนนั้นรถ
ครับ
แล้วพี่ก็เห็นใช่ไหม
ขับไว น้ำปิงเห็น
เห็นน้องปิงเห็น
แล้วก็น้ำปิงอยู่ในเหตุการณ์
น้องปิงเลิกลากมาก
นี่อยู่ในเหตุการณ์ที่ว่าแบบAR ของน้ำปิงเขาบอกว่า bye bye ข้างบนด้วยบนสะพานลอยด้วยเพราะว่ามีพี่รอดูอยู่
อ๋อ อ๋อ
เราก็ไม่เห็นยังไม่เห็นเราเงยหน้าขึ้นไปคือมันเลยขึ้นไปแล้วแต่พี่เก่งเป็นคนหันขึ้นไปทีหลัง
อ๋อ
อ๋อเขาอาจจะไม่วิ่งไปวิ่ง
อ๋อ
ใช่
น้ำคือจังหวะมันมีคนอยู่แน่ๆ
เราก็ภาวนาให้มีแหละให้เป็นการเข้าใจผิด
ใช่ใช่
มีซึ่งก็มีจริงๆ
น้ำปิงอะค่ะพอวันนั้นบรรยากาศ
บรรยากาศมันเกิน
แฟนๆมันรอตั้งแต่เช้ามืดเลยนะ
ใช่ใช่แล้วก็มันเกินความคาดหมายไปเยอะพอสมควรครับซึ่ง ที่ทำให้น้ำปิงรู้สึกเลยว่าแบบ เฮ้ย สิ่งที่เราตั้งใจมาตลอดมันมีคนรับรู้แล้วก็มีคนเห็นแล้วอะไรเงี้ยการที่จะรวมคนหลายๆด้อมหลายๆคนมารวมกันไว้ที่สยามแบบเยอะๆขนาดนี้มัน เราก็ไม่รู้สึกเอ้ยเราไม่ได้รู้สึกเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นในชีวิตเราอีกกี่ครั้งด้วยครับก็เลยแบบ ดีใจมากๆครับแล้วก็เห็นคนเอาเบ็ดตกปลามาด้วยอ่ะ
ก็
เห็นคลิปมีคนเอาเบ็ดตกปลามาด้วย
จริงเหรอเข้ามาทำไมอ่ะ
ทำไมอะลูก
เอามาถ่ายคลิปอ่ะ มันเหมือนเป็นกล้องที่แบบมีสายยาวๆแล้วเขาแบบถือเป็นไมค์บูมอย่างเงี้ย
อ๋อ
คุณนี่แสดงว่าเรามองพูดถึงเหมือนกันนะใช่ป่ะ
เราก็เห็นอยู่ว่ามันสูงมากแล้วเรามาเจอในคลิปอีกเราก็รู้สึกว่าอุ้ย เข็มจีราทำอะไรคนไทย
ถ้ารู้สึกว่าเห็นเราทำแบบคนไทย เห็นอย่างเงี้ยเห็นเราทำแบบคนไทย
เก่งเก่งว่า น่าจะ อย่างที่บอกว่ามันเข้ากับคอนเซ็ปต์วันนี้เลยมันคือการกระตุ้นความเป็นไทยทุกคนเก่งเก่งรู้สึกว่า เราเป็นคนไทยอ่ะ ลึกๆเราอยู่ที่ไทยบรรยากาศแบบไทยๆกินอาหารไทยกันอยู่แล้วอะไรแบบเนี้ยซึ่งเก่งรู้สึกว่ามันดีมากๆที่ ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร มันดีใจที่ทุกคนแบบออกมาพูดถึงความเป็นไทยพูดถึงเขมจิราในเรื่องของความเป็นไทยไม่ว่าจะเป็นเพลงไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัว ภาษา วัฒนธรรมประเพณีต่างๆทุกคนแบบกลับมาเล่นกับสิ่งนี้แบบเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นแผ่นเสียงที่แบบเป็นเพลงอีสานอะไรแบบเนี้ย ใช่แบบ ยอดไลค์แบบ แสน แบบบางคลิปแบบหลักล้านอะไรแบบเนี้ยก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่แบบ กลับมา ให้ชื่นใจว่าเฮ้ย ของไทยคนไทยก็ยังมีคน support อยู่ ใช่ครับ
แล้วเรตติ้งล่าสุดก็คือกรุงเทพทะลุไปไกลมากแล้วเหมือนกันนะคะเรตติ้งขึ้นจาก EP เยอะมาก
ก็เห็น โอ้ยขอบคุณมากเลยครับคือน้ำปิงอึ้งมากสำหรับการเห็นตอนนั้นเพราะตอนแรกไม่ได้คาดคิดว่ามันจะเป็นกราฟแบบนี้เนาะคือมันตอนแรกมันตกไปแล้วใน
ใช่ใช่
EP 2อะไรเงี้ยแบบ drop ลงมานิดนึงแล้วก็กลับขึ้นมาอีกอะไรเงี้ยก็ขอบคุณนะครับทุกคนที่
ครับ
support เนาะมันไปแตะเลขหนึ่งกว่าๆเลยอะไรเงี้ยในกรุงเทพรวมถึงแบบทั้งประเทศอะไรเงี้ยครับก็
หนึ่งกว่า
ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรอาจจะเป็นเพราะว่าแผ่นหลังของเขาหรือเปล่า
เออ หรือเปล่าหรือเปล่า
ทำไมวันนี้ใส่สีดำอะคะลูก
อะไรนะฮะ
ทำไมวันนี้ใส่สีดำ
วันนั้นใส่สีขาวแล้วมันบางไป ครับผม
โดนห้ามเหรอคะ
มีใครห้ามอะไรไม่ให้ใส่สีขาว
ก็ไม่เชิงว่าห้ามอะ ก็ไม่เชิงแต่วันนี้ก็สีดำ ได้เท่ๆมาเท่ๆเลย
เพราะว่าหลังจากที่ใส่สีขาวแล้วดูเหมือนพี่เก่งก็คือจะไม่ใส่สีขาวเลย
ครับ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
ก็ไม่ได้มีอะไรเป็นนัยยะหรอกฮะได้ก็เราก็ต้องปรับเปลี่ยนกันบ้าง
เขาไม่ได้ห้ามแต่เราเกรงใจเอง
ก็ไม่ได้ห้ามแต่ก็เกรงใจ
เกรงใจใครอ่ะ
ก็เกรงใจ น้องๆพี่ๆทุกคน ใช่เพราะมันบางไปคือวันนี้เรามาเจอคนเยอะอาจจะไม่ถูกกาลเทศะเท่าไหร่
ก็ล่าสุด โอ้โห
ก็เลย
โหคุณวัน busking อ่ะคุณแทบไปถึงสะดือเริ่มต้นที่สะดือแล้วทั่วสยามเลยวนสองรอบ
อย่างน้อยมันก็เป็นสีน้ำเงินนะอันนั้นน่ะ
แต่ว่าขึ้นมาลูก
ใช่ไหมครับ
พอเป็นสีน้ำเงินหนูก็เลยกดใจขนาดนั้นเลยเหรอ
ว่าอย่างน้อยมันก็ไม่ใช่สีขาวที่บางๆใช่ไหม
ผมเนี่ยปิดให้คุณหลายรอบ ก็ถือว่าเป็นความเกรงใจของพ่อครูแล้วที่
เป็นความเกรงใจเป็นความเกรงใจ
เขาถือว่าเขายังไม่อยาก เปิดเผยตัวตนเยอะมากแต่ถึงสะดือเราบางทีก็อาจจะยัง
ครับ แต่ EP หลังๆอาจจะไม่เกรงใจแล้ว
เนี่ยอาจจะไม่เกรงใจ
ไม่เกรงใจแล้ว
อ่ะ EP 4กะว่าจะพลาดไปเท่าไหร่ดีคะเรตติ้งกับ
ครับ
เกณฑ์อยากพลาดไปเท่าไหร่ดี
ตั้งไว้ไหม
จริงๆจริงๆผมรู้สึกว่า คือ ตอบไม่ได้เหมือนกันนะหมายถึงว่าก็ฝากพี่ๆทุกคนนะครับไปดูเขมจิราด้วยหมายถึงว่าคือเราทำทุกอย่างแบบสมบูรณ์หมดแล้วล่ะหมายถึงว่าแบบเราถ่ายทำเราพยายามแบบทำกันบ้านให้ดีที่สุดแล้วที่เหลือก็ฝากพี่ๆด้วยฝากพี่ๆแบบเอ็นดูเขมจิราด้วยฝากคน support ด้วยนะครับก็เราเก่งเชื่อว่ามันจะไปได้ไกลกว่านี้แล้วก็เราจะสู้ไปด้วยกันครับ
เก่ง
ครับ ก็ ฝากเขมจิราต้องรอดด้วยนะครับมี EP ถัดไป เทรนล่าสุดเนี่ยคือมีงานพ่วงต่อจากวันซี on ด้วยมัน
ครับ
เลยขยับไปถึงแบบ 4.2 อะไร
ใช่ใช่
แต่ว่า EP ถัดไปก็ฝากพี่ๆแบบว่าร่วม enjoy moment แบบ ส่งกำลังใจในแฮชแท็กได้นะครับถ้าสะดวกหรือว่าถ้าดูสดได้ก็อยากให้ดูสดเนาะควบคู่ไปกับดูออนไลน์ในไอชีนะครับยังไงก็ยังอยากให้ติดตามว่าพ่อครูจะเป็นยังไงน้องเกมจะเป็นยังไงแล้วก็เจดชาญน้องพี่เติ้ลเพิร์ธวันจะ
ครับ
มีความสัมพันธ์วุ่นวายอะไรยังไงก็
อ่า
ฝากติดตามด้วยนะครับ
แล้วก็ยินดีกับเก่ง
ครับ
ถาม EP ที่ผ่านมายอดฟอล โหมาแรงมากแล้วตอนนี้คือเท่าไหร่
ครับ ตอนนี้ 1 M แล้ว
เป็นยังไงพอเห็นยอด 1M อย่างรวดเร็วขนาดนี้
ก็ รู้สึกดีใจเพราะว่าเมื่อก่อนเรา ก็เป็น user คนหนึ่งที่แบบตามส่อง acc พี่ดาราทุกคนในวงการอยู่แล้วหมายถึงว่าไม่ทำไมพี่คนนี้แบบยอด follow เยอะจังแบบเฮ้ยเราต้องทำยังไงถึงแบบจะถึงจุดนี้ได้อะไรแบบนี้ก็อย่างน้อยวันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นเล็ก ๆ ที่ เราประสบความสำเร็จไป point หนึ่งแล้วหมายถึงว่าในการเดินทางอย่างหนึ่งแล้วก็ ต่อไปก็ฝากทุกคน support ด้วยครับ ก็ไปกันต่อ ครับสัก 300M
เออ
ครับ
ทำได้เป็นไปได้
แล้วก็เป็นไปได้นะ
ได้
ถามจริงว่า EP ที่แล้วเนาะมีท่าที่คน เขาแบบว่าชอบกันมากที่ โลโก้หัวอะไรเงี้ยเออทำก็หน่อย ปิดท้ายแล้วกันนะคะ
อ๋อท่านี้เหรอครับ
ปุ๊บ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 
คนไทยแท้มีใบเซอร์มีเลขรหัสบัตรประชาชน13หลัก เข้าวัดทำบุญจิตใจดีเขาเพียบเรียบร้อยฮะ ต้องเป็นแบบนี้นะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
3หลัก
ขอบคุณครับ